Happy birthday to you ซาโบ Happy birthday to you ซาโบ Happy birthday Happy birthday Happy birthday ซาโบซาโบ เหมือนเด็กเอ๋อเลยคุณผู้ชม <laughs> ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Aun Eat วันนี้เราอยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush กันอีกแล้ว นี่คือเพิ่งเข้านะฮะมารับของเมื่อเวลาสี่โมงเย็น <laughs> ช่างมันคุณผู้ชมช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยอ่ะเอออย่างว่าเนาะคุณผู้ชมช่วงนี้มันแบบเทศกาลแห่งการสอบนะฮะโอเน็ต แกด แพดนะการวิชาสามัญนะโอ้โหเบลเลอร์เบเตอร์เด้อเบลเลอร์เบเตอร์คือเยอะแยะอย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็คือเยอะมากตัวอันเองก็ต้อง final นะฮะโอ้ final ตอนนี้คือไฟลนตูดมากคุณผู้ชมกูจะรอดไหมเนี่ยอะไรอย่างงี้แต่เราจะอ่านหนังสืออย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องหาเวลามาผ่อนคลายบ้างสรุปวันนี้ผ่อนคลายไปแล้วเอ่อยี่สิบสองชั่วโมงนะฮะอีกสองชั่วโมงก็นอนนะคุณผู้ชม <laughs> คุณผู้ชมอาจจะบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดของซาโบ้นะแล้วก็ลืมนะคุณผู้ชม <laughs> ลืมมาอัปเดตเกมนะว่าอัปเดตเกมนี่สำคัญมากคุณผู้ชมนี่ตัวละครใหม่นะคุณผู้ชมเป็นโคล่านั่นเองมาคู่กับซาโบ้เลยคุณผู้ชมเป็นสาย Attacker นะสีแดงอยากได้มากแต่เอาไว้ก่อนนะฮะเงินนะมีแค่เจ็ดสิบหกเพชรนิดเดียวกระติดนิดน้อยมากวันนี้เราจะเป็น เออเราจะเป็นเราจะเป็นผู้เล่นซาโบ้นะคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นวันเกิดซาโบ้คุณผู้ชม แป๊บนึงนะขออนุญาตรับของก่อนนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมว่าไปแล้วเออคนที่ดูช่องอ่านนี่เรียนอยู่ระดับชั้นอะไรกันแล้วเอออยากรู้บ้างแต่ไม่น่าใช่ไม่น่าจะอยู่ม ห้าม หกอย่างนี้ไม่น่าใช่ปะเออน่าจะอยู่แบบพวกต้นต้นมต้นหน่อยเงี้ยมาจะมาเล่น Friend Battle ดีกว่าคุณผู้ชมไม่ได้เล่นนานไม่ใช่ตรงนี้ดีกว่าเข้า <laughs> เข้าพิธี Friend Battle เออนี่คุณผู้ชมสร้างทีมเลยแล้วกันไม่เอา <laughs> กดอะไรของอันก็ไม่รู้โอ้ยนี่ฉันเลือกตัวเลยมาเนี่ยไม่เพิ่งเข้ามามังกี้เป็นน้อง channel อันเองหรือเปล่าวะหรือว่าอัน เดาผิดคุณผู้ชมซาโบมาอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่นี่เฮ้ยไม่ใช่เราอยากเล่นซาโบไฟอ่ะไว้เอาซาโบตัวนี้หนึ่งดีกว่าคุณผู้ชมโอ้โหทุกคนทำไมทุกคนเล่นเก่งกันจังเลยเอาตัวซาโบได้ไหมทุกคน ลองขอดูคุณผู้ชมอันพิมพ์ภาษาไทยช้ามากนะคุณผู้ชม โอ้ โอ้ยเขาเขารีบอ่ะเขารีบแล้วอ่ะแป๊บนึงนะขอขอเลือกอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเออซาโบต้องคู่กับลูฟี่เกียร์สี่โอเคนะไม่น่ามีใครเปลี่ยนแล้วแหละโอเค ลูฟี่เกียร์สี่กับซาโบมันเข้ากันตรงไหนวะแบบอยากจะเอาน้องกับพี่มาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้ได้มาแล้วนะฮะ คิดถูกปะเนี่ยเอาซาโบมาเอาเอาลูฟี่ไปก่อนดีกว่าคุณผู้ชมเอาลูฟี่ลงก่อนเดี๋ยวตามด้วยซาโบนะฮะอย่าลืมนะคุณผู้ชมคลิปนี้ซาโบต้องเด่นนะสรุปแมตช์นี้เล่นเลยไม่ใช้ซาโบ นี่หน้าตาทีมของเรานะฮะคุณผู้ชม มีความเก๋กูดนะ ฝั่งตรงข้าม มีความน่ากลัวมาก ไอ้บ้าเอ้ยแต่ละตัวคุณผู้ชมป่ะลูฟี่ เร็วลูฟี่ตัวนี้อันก็เล่นไม่ช่ำด้วยนะคุณผู้ชมโคตรไม่ช่ำเลยแหละ ไปเพื่อนลุยเพื่อนลุยนะไม่ใช่อันลุย ย้ำเพื่อนอุ้ยฆ่าได้ตัวหนึ่ง ไปอีกตัวหนึ่งโอ้ยไม่ตายคุณผู้ชม เอาตัวนี้ก่อนเอาเอ้ยต่อยใครนี่ฮะอืม โอ้ my god โอ้โห โรเจอร์คุณผู้ชม มา ฉันคือตำแหน่งราชาโจรสลัดคนใหม่เพราะฉะนั้นคนเก่าถอยไป คนใหม่ <coughs> คนใหม่ตายแล้วนะฮะมาแล้วคุณผู้ชมซาโบออกโรงเราไปยืนเกตก่อนไหมเพราะเกตเต็มแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยอย่าทำอะไรปู่กราฟของซาโบ อืมเอาไม่โดนใครเลย ไปอืมนี่แน่โดนโดน เลลี่ตายนะฮะโอ้โหกราฟแม่งโคตรถึกไอ้บ้าเอ้ยเชี่ยกราฟถึกมากยอมใจนะมาคุณผู้ชมไปกราฟดึงเราต้านไว้เองอืมอืมอืมน้องชายแป๊บนึงนะเออได้พอดีกลับกลับกลับมาก่อน จะตายแล้วอืมเกือบเกือบเกือบโดนไหมโดนหน่อย อันซาโบจ๋าฉันรู้หัวใจของเธอแสนเศร้าบทก็น้อยนะฮะทั้งที่เป็นตัวละครสำคัญแท้ๆนะคุณผู้ชมบทน้อยมากนี่วันพีชจะจบเรื่องอยู่แล้วบทหืมน้อยจะจัดเลยคุณผู้ชมบทซาโบในอนิเมะน้อยใจแทนน้อยใจ นี่ทำไมบทฉันน้อยจังเลย น้อยใจน้อยใจอืมนี่แน่อืมอืมนี่ตีเอสนะเนื่องจากเอสบทเยอะกว่านะฮะว่าแต่ซาโบถึกนะเนี่ยไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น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  เราเนี่ยใจเย็น อืมโดนใครตบโดนเอสตบนะฮะเฮ้ยคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วเนี่ยชนะละ หรือเปล่า คิดไปเองแน่เลยชนะคุณผู้ชมนี่เรียบร้อยคุณผู้ชมช่วงสอบก็แบบ อันนี้ขอบ่นนิดนึงนะช่วงสอบอะคุณผู้ชมอาจารย์ก็ยังจะสั่งนะสั่งงานนู่นงานนี่แก้งานนู่นงานนี่อยากจะถามว่าทำไมก่อนสอบไม่ให้กูแก้ฮะคือแก้เนี่ยมันไม่เป็นปัญหาเว้ยแต่คือแบบ มาแก้ก่อนสอบฮัลโหลเออช่างมาเถอะนะคุณผู้ชมเขาก็คงคิดนะว่าเราคงไม่ทำไม่อ่านหนังสือทั้งวันนะแต่เราก็ไม่ได้อยากจะแก้งานเขาตลอดทั้งปีนะเออมีใครเข้ามาไหม รออยู่ ไม่น่ามีนะคุณผู้ชมเริ่มเลยกัน มาแล้วคุณผู้ชมอลองปาร์คเหมือนเดิมซาโบนี่แหละคุณผู้ชม ซาโบลงเลยเพราะว่าฝั่งเราไม่มีไม่น่าจะมีใครเล่นแทงแล้วนะเออคุณผู้ชมอาจจะบอกว่าที่อ่านเรียกแทงอะแทงก็คือ defender นะถ้าตัวละครไหนที่อ่านเรียกว่า runner อันนั้นคือสาย gather ว่า ชื่อสายเก่าของมันอะคือสาย runner เว้ยอันก็เลยแบบเรียกจนติดปากนะเรียกซะรู้เลยว่ากูเล่นตั้งแต่ยุคไหนนะคุณผู้ชม <laughs> มาแล้วจะตายไหมเนี่ยฝั่งตรงข้ามทำไมมันแทงคูดมันเยอะอย่างงี้ไปเพื่อนไปตรงนู้นเลยไปเดี๋ยวเดี๋ยวยืนเดี๋ยวยืนเกตให้ไปเออดีมากนี่ยืนเกตให้เองหล่อมากเลยซาโบ้เนี่ยเป็นตัวละครที่ชอบชอบอันนะชอบแต่แบบบทมันน้อยมากน้อยซะอยากร้องไห้คุณผู้ชมอาจารย์โอดะใช่ปะใช่ปะอาจารย์โอดะเขียนเรื่องนี้ใช่ไหมเออถ้าผิดขอโทษนะฮะรบกวนท่านช่วยนี่กูเรียกท่านเลยนะเนี่ยรบกวนช่วยแบบเขียนบทเออให้แบบน่ารักหน่อยได้ไหม <laughs> บทน้อยเกินไปจนกูน่ากลัวเลยดึงธงดึงธงดึงธงแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ขอบพระคุณมากที่ ไม่ต่อยนะเมื่อกี้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอืมโดนไปเต็มๆเลยกูอู้จะตายแล้วคุณผู้ชม ตายแล้วไคโดสู้ๆอย่าให้เขาได้ถึงดึงธงเราบ่อยสิเว้ยเดี๋ยวก็ดึงธงกลับไม่ทันอืมต่อยจ้า ไปเละเรียบร้อยคุณผู้ชมแชงคูด ก็แค่ ครึ่งเครียงฮะเหมือนเหมือนแครอทเหมือนเหมือนแตงกวาที่แบบเขี่ยไปข้างๆจานอะไรอย่างงี้ไม่ค่อยสำคัญมาก เหลือนะฮะคุณผู้ชมล่าสุดแชงคูดคือแบบอารมณ์เหมือนเป็นตัวแปรสำคัญของเนื้อเรื่องนี้ไปแล้วอะคุณผู้ชมจริงๆยิ่งกว่าลูฟี่มานี่ลูฟี่เอออันก็ชื่อลูฟี่นี่หว่ามันตีแรงมากคุณผู้ชมไม่ได้แล้วแม่นสาวน้อยไปโดนโดนโดน อืมเรียบร้อยคุณผู้ชมขอเฝ้าป้อมแป๊บหนึ่ง <laughs> เลือดเหลือไม่ถึงครึ่งนะตอนนี้ไปโดนโดนเรียบร้อยคุณผู้ชมเราดักทางนี้แหละให้เพื่อนมันดักตรงนู้นไปเพื่อนห้ามปล่อยนะ ห้ามใครหลุดรอดไปแม้แต่คนเดียวบอกเลยเดี๋ยวตรงเนี้ยเราเรากันเองเว้ยโอ้ยมันไม่มาคุณผู้ชม มันไม่มามันไปลุมเพื่อนเราหน่อยแน่ เฮ้ยแต่มันมีตัวตายแล้วอะเดี๋ยวมันต้องวิ่งลงมาฝั่งนี้แน่ๆ เราต้องกันป้อมไว้คุณผู้ชม เฮ้ยเพื่อนเพื่อนตายหมดเลยไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกไม่ทันไม่เออเรียบร้อยคุณผู้ชมเกือบเละแล้วนะฮะเมื่อกี้อีอันนี่สรุปคลิปนี้ใครเด่นกว่ากันระหว่างลูฟี่กับซาโบ้นะคุณผู้ชม คิดกันเอาเองนะ <laughs> โอเคคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับอันด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า